สวัสดีครับ ผมชื่อแดนครับ ผมก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับ มีงานมีการทำ เลิกงานก็กลับบ้าน ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้จะได้มาเจอเรื่องแบบนี้ เรื่องที่ว่านี้มันแปลกและน่ากลัว จนผมไม่กล้าเล่าให้ใครฟังไม่ง่ายเลยครับ ผมเลยอยากจะลองระบายมันออกมาผ่านตัวหนังสือดู เผื่อว่ามันจะช่วยให้ผมสบายใจขึ้นบ้าง หรืออย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นได้รู้ว่า เรื่องเหนือธรรมชาติมันมีอยู่จริงครับ เรื่องที่ผมกำลังจะเล่า มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ1เดือนก่อน ตอนนั้นภรรยาของผมเพิ่งคลอดลูกชายคนแรก เราตั้งชื่อเขาว่าน้องกาย น้องน่ารักมากครับ แก้มยุ้ย ผิวขาวอมชมพู ยิ้มเก่ง หัวเราะง่าย จนใครๆที่มาเยี่ยมก็หลงรักน้องไปหมดเลย ช่วงแรกๆ ทุกอย่างดูจะเป็นไปอย่างราบรื่นมากครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่แล้วพอช่วงใกล้ครบเดือน ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ น้องกายเริ่มงอแงมากขึ้นกว่าปกติมาก จากที่เคยหลับง่าย กินง่าย กลายเป็นร้องไห้จ้าตลอดเวลา ยิ่งตอนกลางคืนนี่หนักเลยครับ ผมกับภรรยาต้องผลัดกันอุ้มตลอดทั้งคืน บางทีก็ร้องไห้จนตัวสั่น ตัวเกร็งไปหมด เราสองคนเริ่มรู้สึกเหนื่อยและเครียดมากๆครับ เราพาน้องไปหาหมอ หมอก็บอกว่าน้องปกติดีทุกอย่าง ไม่มีไข้ ไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไร แต่ทำไมถึงร้องไห้ขนาดนั้นก็ไม่รู้ จนเราต้องปรึกษาคุณแม่ของผม ท่านบอกว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ปกติแล้วนะ อาจจะไม่ใช่เรื่องทางการแพทย์แล้วก็ได้ ท่านเลยแนะนำให้เราไปหาหมอตำแยที่อยู่แถวบ้านนอก ท่านบอกว่าหมอตำแยคนนี้เก่งเรื่องแบบนี้มาก เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ยอมรับว่าตอนนั้นเราจนหนทางจริงๆ ก็เลยตัดสินใจพาน้องกายไปหาหมอตำแยคนนั้น หมอตำแยเป็นคุณยายอายุประมาณ 70 กว่าๆครับ ผิวหนังเหี่ยวย่นตามวัย ดวงตาท่านดูมีพลังงานบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ครับ พอเราไปถึงท่านก็มองหน้าน้องกายอยู่นานเลยครับ นิ่งๆ ไม่พูดอะไร แล้วท่านก็เดินไปหยิบขันน้ำมนต์มาหนึ่งใบ พร้อมกับกิ่งมะยมเล็กๆ แล้วท่านก็เริ่มทำพิธีแปลกๆ อะไรสักอย่างครับ คุณยายหมอตำแยเอาขันน้ำมนต์มาวางไว้ตรงหน้า แล้วเริ่มบริกรรมคาถาอะไรบางอย่าง ผมกับภรรยาก็ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก เพราะไม่รู้ว่าท่านกำลังทำอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุด คือตอนที่ท่านใช้กิ่งมะยมจุ่มลงไปในน้ำมนต์แล้วสลัดน้ำมนต์ไปที่ตัวน้องกายครับ พอโดนน้ำมนต์เท่านั้นแหละ น้องกายก็ร้องไห้เสียงดังลั่นกว่าเดิม ดังจนน่าตกใจ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือ น้ำเสียงที่ออกมาจากปากของน้อง ไม่ได้เหมือนเสียงเด็กแรกเกิดทั่วไปครับ มันเหมือนเสียงแหบแห้งของผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง พร้อมกับคำพูดที่ทำให้ผมต้องอึ้งครับ อย่ามายุ่งกับลูกกู มึงเป็นใคร ภรรยาของผมตกใจจนตัวแข็งทื่อ เธอรีบคว้าตัวน้องกายมากอดไว้แน่น แต่แล้วจู่ๆน้องกายก็เริ่มดิ้น ดิ้นแรงมาก จนภรรยาผมเกือบจะรับไม่อยู่ แล้วจู่ๆใบหน้าของน้องก็บิดเบี้ยวผิดรูปไปหมด ปากก็อ้ากว้าง ดวงตาก็เบิกโพลง ไม่เหมือนเด็กอายุแค่เดือนเดียวเลยครับ แล้วเสียงแหบแห้งนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันเป็นลูกของกู ไม่ใช่ลูกของมึง คุณยายหมอตำยาก็รีบเดินเข้ามา ใช้กิ่งมะยมจุ่มน้ำมนต์แล้วฟาดไปที่ตัวน้องกายอีกครั้ง แล้วท่านก็ว่าเสียงดังว่า ไอ้แม่ซื้อ มึงมาทำอะไรกับเด็กคนนี้ กลับเข้าร่างของมึงไปเดี๋ยวนี้ ผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยครับ แม่ซื้อคืออะไรกันแน่ แล้วจู่ๆน้องกายก็หยุดดิ้นไปเฉยครับ หยุดนิ่งไปเลย แล้วก็หลับตาลงอย่างสงบ คุณยายหมอตำแยมองมาที่ผมกับภรรยาแล้วบอกว่า แม่ซื้อมันเข้าสิงลูกชายของพวกเอง
ผมกับภรรยาได้แต่ทำหน้าฉงน ไม่เข้าใจว่าแม่ซื้อคืออะไร คุณยายหมอตำแยก็อธิบายให้ฟังว่า แม่ซื้อก็คือวิญญาณหรือภูตชนิดหนึ่ง ที่คอยดูแลทารกแรกเกิดครับ ปกติก็จะเป็นแค่ดวงวิญญาณที่คอยคุ้มครองเด็กให้ปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ แต่บางครั้งถ้าแม่ซื้อดวงไหนมีแรงอาฆาต หรือมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย ก็จะเข้าสิงเด็กเพื่อหวังจะเอาเด็กไปเป็นลูกของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เกิดกับน้องกายครับ คุณยายหมอบอกว่า แม่ซื้อที่เข้าสิงน้องกายเป็นแม่ซื้อที่ตายไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ไปเกิด วิญญาณก็เลยเร่ร่อนหาที่สิง พอเจอเด็กแรกเกิดที่มีพลังงานบริสุทธิ์ มันก็เลยเข้าสิงน้องกายทันที เพื่อที่จะพาน้องกายไปอยู่กับมัน คุณยายหมอบอกว่ามันพยายามจะทำให้น้องกายอ่อนแอ จนสุดท้ายก็อาจจะทำให้น้องกายเสียชีวิตได้ ผมฟังแล้วก็ตกใจจนตัวชาไปหมดเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกชายของเรา ภรรยาของผมก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุด คุณยายหมอตำแยก็บอกว่า โชคดีที่มาหาท่านทัน ถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ท่านก็บอกว่าท่านจะทำพิธีขับไล่วิญญาณแม่ซื้อออกจากร่างน้องกายให้ แต่ท่านบอกว่ามันไม่ง่าย เพราะวิญญาณตัวนี้มันแข็งแกร่งมาก กว่าจะขับไล่มันออกไปได้ ก็ต้องใช้เวลาและพลังงานมากเลยครับ เราสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะให้คุณยายหมอทำพิธีขับไล่แม่ซื้อออกไปให้ได้ เพราะเราอยากได้ลูกชายคนเดิมของเรากลับคืนมา อยากได้น้องกายคนเดิมที่ยิ้มเก่งหัวเราะง่ายกลับมา คุณยายหมอตำแยเริ่มทำพิธีขับไล่วิญญาณแม่ซื้อครับ ท่านเอาด้ายสายสิญจน์มาผูกไว้ที่ข้อมือน้องกาย แล้วก็เอาผ้าสีขาวมาพันรอบตัวน้อง พร้อมกับวางวัตถุบางอย่างที่เป็นเหมือนของเก่าแก่สมัยโบราณไว้รอบๆตัวน้อง ผมกับภรรยาได้แต่นั่งมองอยู่ห่างๆ ด้วยความกระวนกระวายใจ อยากจะเข้าไปใกล้ๆน้อง แต่ก็กลัวจะรบกวนพิธีของท่าน
พิธีเริ่มขึ้นด้วยการที่คุณยายหมอตำแยร่ายคาถาบทเดิม แต่คราวนี้เสียงที่ร่ายคาถาของท่านมันเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นเสียงที่สงบกลายเป็นเสียงที่ดุดัน เหมือนกับกำลังจะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆน้องกายก็เริ่มดิ้นอีกครั้งครับ แต่คราวนี้มันไม่ได้ดิ้นธรรมดา เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะพยายามออกมาจากร่างของน้อง แล้วเสียงแหบแห้งของผู้หญิงคนเดิมก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง จะเอาลูกของกูไปไหน มันเป็นลูกของกู คุณยายหมอตำแยก็สวนกลับไปทันที เสียงดังกว่าเดิมด้วย มึงไม่ใช่มัน มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาชีวิตมันไป ออกไปจากร่างของเด็กคนนี้เดี๋ยวนี้ แล้วจู่ๆวัตถุโบราณที่วางอยู่รอบตัวน้องก็เริ่มสั่นครับ สั่นรุนแรงเหมือนกับกำลังจะระเบิดออกมา ผมกับภรรยาก็ตกใจจนแทบจะกระโดดหนี คุณยายหมอตำแยก็รีบเอาขันน้ำมนต์มาสาดไปที่ตัวน้องกายอย่างรวดเร็ว แล้วเสียงกรีดร้องที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยิน ก็ดังลั่นออกมาครับ มันไม่ใช่เสียงของน้องกาย แต่มันเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัว จนผมไม่กล้าที่จะจินตนาการถึงต้นเสียงเลยครับ เสียงกรีดร้องนั้นดังอยู่นานเลยครับ เหมือนกับว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างของน้องกายกำลังถูกทรมานอย่างหนัก ผมกับภรรยาก็ได้แต่มองดูด้วยความหวาดกลัว อยากจะเข้าไปปลอบน้อง แต่ก็ทำได้แค่กำมือแน่นและภาวนาให้พิธีนี้มันจบลงโดยเร็ว จนในที่สุดเสียงกรีดร้องก็ค่อยๆ เบาลง เบาลง จนเงียบไปในที่สุด แล้วร่างกายของน้องกายก็สงบนิ่งลง สงบลงจริงๆ ไม่มีการดิ้นรน ไม่มีการร้องไห้ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม คุณยายหมอตำแยก็ทรุดตัวลงกับพื้น เหมือนกับใช้พลังงานไปจนหมดตัว แล้วท่านก็หันมาบอกผมกับภรรยาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงว่า วิญญาณแม่ซื้อออกไปจากร่างของลูกชายพวกเอ็งแล้ว ผมกับภรรยาก็รีบเข้าไปดูน้องกายครับ ใบหน้าของน้องกลับมาเป็นปกติ ผิวก็กลับมาเป็นสีชมพู แก้มก็กลับมาเป็นพวง น้องนอนหลับปุ๋ยอย่างสบายใจ เราสองคนรู้สึกโล่งใจจนน้ำตาไหลออกมาเลยครับ เหมือนกับว่าได้ลูกชายคนเดิมของเรากลับคืนมาอีกครั้ง เราก็รีบขอบคุณคุณยายหมอตำแยย้ายใหญ่เลยครับ คุณยายหมอก็ยิ้มให้เรา แต่รอยยิ้มของท่านก็ดูเหนื่อยล้ามากเลยครับ ท่านบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะวิญญาณแม่ซื้อตัวนี้มันมีแรงอาฆาตสูงมาก มันคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แล้วมันอาจจะกลับมาอีก หลังจากวันนั้นเราก็พาน้องกายกลับบ้านครับ ช่วงแรกๆ ทุกอย่างก็ดูจะเป็นปกติเหมือนเดิม น้องกายกลับมาเป็นเด็กที่น่ารัก กินง่าย หลับง่าย หัวเราะเก่งเหมือนเดิม เราสองคนก็รู้สึกดีใจและโล่งใจมากครับ คิดว่าเรื่องราวเลวร้ายมันได้จบลงแล้ว แต่แล้วคืนนั้นเองครับ ในขณะที่ผมนอนหลับอยู่ ผมก็ฝันเห็นเรื่องแปลกๆ ผมฝันว่าผมกำลังเดินอยู่ในป่าทึบครับ รอบตัวมีแต่ต้นไม้ใหญ่ อากาศเย็นยะเยือก แล้วผมก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของผมดังแว่วๆมาจากข้างหน้า แดน แดน เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคยมากครับ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นเสียงของใคร ผมก็เดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนไปเจอเข้ากับกระท่อมไม้หลังเล็กๆ หลังหนึ่ง พอผมเปิดประตูเข้าไป ผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้ผมอยู่ เธอสวมชุดเก่าๆ แล้วเธอก็อุ้มเด็กทารกเอาไว้ในอ้อมแขน เด็กคนนั้นตัวเล็กมาก แล้วเธอก็ร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง เหมือนกับเสียงที่ผมเคยได้ยินที่บ้านคุณยายหมอตำแยเลยครับ ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ อยากจะเดินหนีออกมา แต่ขามันก็เหมือนโดนตรึงเอาไว้กับที่ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ามาหาผมครับ แล้วผมก็ต้องตกใจจนตัวแข็งทื่อ เพราะใบหน้าของเธอไม่ใช่ใบหน้าของมนุษย์ทั่วไป แต่เป็นใบหน้าที่เหี่ยวแห้งจนเห็นกระดูก ตาของเธอก็โบลึก แล้วเธอก็ยิ้มให้ผมครับ ยิ้มที่น่ากลัวจนผมแทบจะขาดใจตาย พอเธอหันหน้ามาหาผม เด็กทารกที่เธออุ้มอยู่ก็หันหน้ามาหาผมด้วยครับ แล้วผมก็ต้องตกใจจนแทบจะหยุดหายใจ เพราะเด็กคนนั้นมีใบหน้าเหมือนน้องกายไม่มีผิดเลยครับ น้องกายยิ้มให้ผม ยิ้มแบบที่เด็กทั่วไปยิ้มให้พ่อของตัวเอง แต่รอยยิ้มนั้นมันไม่ใช่อย่างที่ผมเคยเห็นมาก่อน มันเป็นรอยยิ้มที่เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังแอบซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเด็กคนนั้นก็พูดขึ้นมาครับ ด้วยน้ำเสียงแหบแห้งของผู้หญิงแก่คนเดิม พ่อ ลูกหิว
พอได้ยินคำนั้น ผมก็สะดุ้งตื่นทันทีครับ หัวใจเต้นแรงมาก เหงื่อแตกพลั่กไปทั้งตัว ผมมองไปที่เตียงของน้องกาย น้องยังคงนอนหลับปุ๋ยอยู่ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ ผมพยายามจะปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝัน เป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น แต่ในใจลึกๆ ผมก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี ความรู้สึกนั้นมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างกำลังจะกลับมา แล้วหลังจากนั้นไม่นาน น้องกายก็เริ่มมีอาการแปลกๆอีกแล้วครับ น้องเริ่มไม่ยอมกินนม เริ่มงอแงอีกแล้ว แถมยังชอบจ้องมองไปที่มุมห้องมืดๆอยู่คนเดียว บางทีก็หัวเราะเบาๆ หัวเราะคนเดียว เหมือนกับกำลังเล่นกับใครบางคนอยู่ แต่ในห้องก็มีแค่ผมกับภรรยาเท่านั้น เราสองคนเริ่มรู้สึกว่าเรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่ๆ คุณยายหมอตำแยพูดถูก วิญญาณแม่ซื้อมันกลับมาแล้ว เราสองคนไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ จะพาน้องกายกลับไปหาคุณยายหมอตำแยอีก ท่านก็บอกว่าท่านทำได้แค่นั้น พลังงานท่านก็หมดไปแล้ว ผมเลยต้องไปปรึกษาแม่ของผมอีกครั้ง แม่ผมก็แนะนำให้ผมลองไปปรึกษาพระที่วัดแถวบ้านดู ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีวิชาอาคมสูงมาก อาจจะช่วยได้ ผมกับภรรยาก็เลยตัดสินใจพาน้องกายไปหาพระอาจารย์ที่วัดครับ พอไปถึงวัด พระอาจารย์ก็มองดูน้องกายอยู่ครู่หนึ่ง แล้วท่านก็บอกว่า แม่ซื้อตัวนี้มันไม่ใช่แม่ซื้อธรรมดา ท่านบอกว่าวิญญาณตัวนี้มันผูกพันกับน้องกายมากกว่าที่คิด มันไม่ได้เข้าสิงน้องกายเฉยๆ แต่มันได้สร้างสายใยบางอย่างขึ้นมาระหว่างกัน เป็นสายใยที่เชื่อมโยงวิญญาณของทั้งสองไว้ด้วยกัน
ถ้าจะขับไล่มันออกไป ก็ต้องตัดสายใยนั้นให้ขาดจากกัน ซึ่งมันอันตรายมาก เพราะถ้าทำไม่ดี วิญญาณของน้องกายก็อาจจะได้รับความเสียหายด้วย ผมกับภรรยาก็ได้แต่มองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริง ๆ ครับ จะปล่อยให้ลูกชายของเราต้องตกเป็นของวิญญาณแม่ซื้อก็ทำใจไม่ได้ จะให้เสี่ยงกับอันตรายก็กลัว ในตอนนั้นเอง พระอาจารย์ก็บอกว่าท่านมีอีกวิธีหนึ่ง เป็นวิธีที่อันตรายน้อยกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง ท่านบอกว่าท่านจะทำพิธีขอขมา ขอให้วิญญาณแม่ซื้อปล่อยน้องกายไป แต่มีข้อแม้ว่า หลังจากนี้ไป น้องกายจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เหมือนเด็กทั่วไป ร่างกายของน้องจะหยุดโต หยุดเหมือนกับถูกแช่แข็งเอาไว้ตลอดไป ผมกับภรรยาตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับข้อเสนอของพระอาจารย์ เพราะเราทำใจไม่ได้ที่จะต้องเห็นลูกของเราเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิต เราเลยตัดสินใจที่จะสู้ สู้กับวิญญาณแม่ซื้อตัวนั้น เราพาน้องกายกลับบ้าน แล้วเราก็ใช้ทุกวิถีทางที่จะช่วยน้อง เราจุดธูปอธิษฐาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาคุ้มครองน้อง เราเปิดบทสวดมนต์ให้น้องฟังตลอดเวลา เราไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมปล่อยให้น้องต้องอยู่กับวิญญาณตัวนั้น จนในที่สุด เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงได้ครับ จบลงแบบที่ผมกับภรรยาคิดไม่ถึง เพราะสุดท้ายน้องกายก็เติบโตขึ้นตามปกติครับ แล้วอาการแปลกๆก็หายไปเอง เหมือนกับว่าวิญญาณแม่ซื้อตัวนั้นมันได้ปล่อยน้องไปแล้ว มันอาจจะไม่ได้จบแบบน่ากลัวอย่างที่หลายคนคิด แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่มีวันลืมเลยครับ การต่อสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น การต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยของลูกกับชีวิตที่เหลือของเขา มันเป็นช่วงเวลาที่หนักหนามากๆ สุดท้ายแล้ว ผมก็เลือกที่จะเชื่อมั่นในความรัก เชื่อว่าความรักของคนเป็นพ่อเป็นแม่จะเอาชนะทุกสิ่งได้ ผมกับภรรยาได้ไม่ทำอะไรมากไปกว่าการดูแลน้องกายด้วยความรัก การพูดคุยกับเขา การเปิดเพลงให้เขาฟัง การให้ความอบอุ่น แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น มันเหมือนกับว่าแม่ซื้อตัวนั้นได้รับรู้ถึงความรักที่เรามีให้น้องกาย และยอมรับว่าน้องกายมีเราเป็นพ่อแม่ และเขาก็เป็นแค่แม่ซื้อที่คอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆ เพื่อให้แน่ใจว่าลูกของเขาจะได้รับการดูแลอย่างดี เรื่องนี้สอนให้ผมรู้ว่า ความรักมันยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งหมดครับ แม้กระทั่งวิญญาณก็สัมผัสได้